ใช่ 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 มีมี คนละนี่คน
ใช่ละ
คนตายล่ะ
เสียงขึ้นก่อนมีคนมา สองตัว
เออ เออ
Double kill.
ที่แม่บ่รู้มันไปใช้วุ่น
มาอีกแล้ว
Triple kill.
นี่นี่
มาเดี๋ยวพูดเล่นมานะ โอ้โหโคตรเท่ สกิลมัน สกิลพุ่ง ถ้าเขาเจอบัตรมันจะเปลี่ยนสกิลไปเรื่อยเขาก็ต้องเอาเข้ามาก็ได้สกิลอะ เขาไม่ต้องเลือก ถ้าเขาเลือก
นี่มีตัวไหม นี่มันแบบว่า
Quadra kill.
ตายแล้วว่ะ
ถ้าเขาเลือกเขาก็คือว่าต้องอัพสกิลแล้วเราเห็นแผ่นอัพอะ ตัวนี้มันคืออย่าง โอ้เป็นลูกบอลกิ้งโคตรเท่ โอ้ยมีคนแต่ว่า
เนี่ยเนี่ย
ตายแล้ว
ตายละ โอ้โหเฮ้ยบอลกิ้งให้เนี่ย เฮ้ย
ตัวมา
ยิงมัน ยิงมันเลย
Killing spree.
ตายแล้วนี่
ตายแล้ว ไปแล้ว สกิลเขาต้องมีบัตรอัพมันจังสิเอาได้จังสิเล่นได้ เฮ้ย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 
โอ้นี่นี่ของเรา
Rampage.
เดี๋ยวเบิ่งรถไฟฟ้าขึ้นน้ำว่า นี่นี่เด็รถไฟ
จะลอง เอาคือไปของฉัน
ยิงได้ยิงได้ผมเด้
มันเป็นสกิลบอกว่ามีตัวไหม
มันสกิลแล้วโอ้คนเดียวได้เอียงด้วย พี่เด้ตูน ไหนได้เลย โอ้ย
มึงอาจจะวะเนี่ย
อัดอยู่
มึงเบิ่งเลย
เอาบอลโต๊ะบอลเอาบอลแบน ตัวมาทั้งพี่
โตตัวนี้
โอ้ มือไหนพ่อมันนอกแล้ววะ
Unstoppable.
เดี๋ยวมาก่อน โอ้สกิลไฟ
เน็ตกูเหี้ย โอ้โหตัวน่ะ ว่ามันอยู่ทางหลัง ว่าไดโนเสาร์ กูขี่ไดโนเสาร์
โอเคหรอก
ป้อมกล้าเนี่ย
มีคนอยู่ใกล้ๆ
เว้ยบ่ใกล้แล้ว มาแล้ว ยิงกูอ่ะ
กินนะกินนะ ป้ากระต่ายเจ็บหนักแล้วพ่อ เออเรามันน่ะนี่ตัวเด้ออู้มันแรกมันจ่าพ่อ
ตายอยู่อ่ะ
พูดข้างล่างผมมัน พี่พี่มันย่องขึ้นอยู่มั้ง มันชุบก่อนได้หมดก็ได้
มันไปใส่แล้ว
พี่พี่มันนี่พี่
เอ้า อยู่ใส่มึง
พี่ขออยู่ข้างล่าง นี่มันแล่นวนอยู่ผม
ใส่ว่ามึง
พี่อ่ะเจ้าบ่เห็นอะไรพี่ ดูเลยขอละ
กูก็ตายตัว ยังอยู่
อืม เอาอะไรนี้ เอาอันนี้ไอ้รถ นั่นอ่ะไดโนเสาร์นี้รถ ตามไป
โอ้อย่า
โอ้ยเสียดาย
อย่าอย่า อย่า
ไปพอดี
ติดติด ติด
ตายแต่ว่า
มันติด <laughs>